จากสถานการณ์ปัจจุบันการตรวจโรคโควิดมีค่าใช้จ่ายสูง วันนี้เราจะมาชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบเงื่อนไข การเข้าตรวจโควิดได้ฟรี ทางเราจะทำคลิปสิทธิประโยชน์ที่พี่พึงได้แต่พี่ไม่รู้ มาให้พี่ชมในทุกๆวัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่พี่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ประเทศไทยสามารถรักษาโควิด สิบเก้า ได้ฟรีหากมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ แบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรก มีประวัติอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วง สิบสี่ วันก่อนอาการ หนึ่ง เดินทางมาจากเขตติดโรคพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างต่อเนื่อง สอง ประกอบอาชีพที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมาจากเขตติดโรคและพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่อง สาม สัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยยืนยัน สี่ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน ประเภทที่สอง ผู้ป่วยปอดอักเสบที่มีประวัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยโควิด สิบเก้า สอง เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สาม เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบที่รักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้น สี่ เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบที่หาสาเหตุไม่ได้ อาการโควิด สิบเก้า มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป ร่วมกับมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไอ น้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์รักษาฟรี สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ บัตรทอง ประกันสังคม ข้าราชการ ฟรี และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยแล้วล้างมือก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรมควบคุมโรค สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินค่ะ ดูจบแล้วช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป เราจะมาอัปเดตเก็บความรู้ดีๆ ที่พี่ยังไม่รู้มาให้ดูในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ